สวัสดีครับ ผมปุณนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel F6 ปุณนะคะวันนี้ผมก็จะมารีวิวโมเดลเครื่องบินนกแอร์ Boeing 737-800 นะครับ Registration HS-DBC นะครับ เป็นของ Phoenix Model นะครับผม สเกล1:400 ชื่อว่านกอมยิ้มนะครับ เราก็เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยเมื่อ 2-3 วันที่แล้ว แล้วผมก็มารีวิววันนี้แล้วครับผม ก็จะรีบลงให้เร็วที่สุดนะครับ ก็ มาดูกันเลยนะครับ ก็เป็นลายที่หายากนะครับผม หายากมากลำเนี้ย ก็ประมาณนี้ครับผม ดูข้างล่างมันก็ประมาณนี้ครับ ช่วงนี้หายากลำนี้หายากมากครับ มากเลยนะครับ ช่วงนี้ ก็ทำไมถึงหายากนะเหรอเพราะมันผลิตนานแล้วก็ มันแรมากๆเลยนะครับผม นี่ข้างล่างก็ประมาณนี้ครับ นี่ยังแบบใหม่ๆเลยสดๆใหม่ๆเลยแบบแวววิบวับวิบวับนี่ ซื้อมาจากพี่ๆใน Facebook นะครับผม ที่เขาโพสต์ขายกันมันก็เหลือๆ อันนี้คือด้านข้างหน้านะครับผม ก็เป็น Phoenix Model โลโก้ก็เป็นข้างนี้ก็เป็นคำเตือน แล้วก็มีวันนี่ก็มีโลโก้ Phoenix ตัวนี้ก็เป็นด้าน ที่มีภาษาไทยเล็กน้อย ที่ว่านกอมยิ้มนะครับผม แล้วก็มาดูข้างหลังกันเลยนะครับผม โอ้ยกล่อง ข้างหลังมันเป็นแนวก็เป็นแนวนะครับ มันเป็นนกแอร์รุ่นเก่าๆอ่ะ นกอมยิ้มครับ กล่องจะสีม่วงๆสวยๆ สวยมากครับผม กล่องสวย กล่องสวยมากๆ ก็ หน้าตาก็กล่องเห็นแล้วใช่ไหม เราก็มาแกะกล่องกันเลยนะครับผม ตาไม่ดีนะครับผม ก็มาแดกไม่ ก็มาแกะกันเลยนะครับผม แกะ มันเป็นนกแอร์สีม่วงนะครับผม แกะยาก ว้า ได้มาเรียบร้อยแล้ว ไม่ใช่เวอร์ชัน winglet นะครับผม มันก็ไม่มี winglet หรือว่าปลายปีกที่จะงอขึ้น เดี๋ยวผมเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวเก็บ มารีวิวให้ดูแต่ละส่วนเลยนะครับ บางคนบอกว่ามันจะหาได้จริงเหรอ ผมก็หาได้นะครับ มันก็ไม่ได้หายากอะไรขนาดนั้น แต่ว่า ก็หายากพอสมควรนะ ขอเก็บกล่องก่อน มาดูกันเลยว่ามันหน้าตาเป็นยังไง ครับผม นี่ เห็นไหม กำลังปรับขาตั้งกล้องอยู่นะฮะ ก็ประมาณนี้ครับผม ก็โมเดลชนิดนี้เป็นโมเดลความละเอียดสูงนะครับผม ไม่เหมาะสำหรับเด็กเล่น ถ้ามันแข็งแรงนะก็เหมาะได้อยู่ ก็ได้มาแล้ว รีวิวกันเลย ก็ส่วนหน้าของเครื่องบินก็ประมาณนี้นะครับผม เป็นนกแอร์นะครับผม www.nokair.com ทำไมมันเป็นสีดำอ่ะ ไม่ต้องซีเรียสนะครับ เพราะสีของจริงก็เป็นสีดำอยู่แล้วแหละ <laughs> ก็ engine ก็โอเคนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ เป็นส่วน emergency exit หรือว่าประตูทางออกฉุกเฉินตรงกลางเครื่อง ก็สวยใช้ได้อะ ก็สวยอยู่นะครับผม เป็นลายที่เป็นลายคลาสสิกของนกแอร์มากนะครับผม ลายในตำนานเลย ลายนี้จดจำ เป็นลายที่ทุกคนจดจำได้ดีนะครับผม ลายนี้ก็สวยดีนะ เป็นม่วง นี่ไม่มี winglet นะครับผม เพราะว่าไม่รู้เหมือนกันทำไมมันต้องมี wing ไม่มี winglet อ่ะ มันไม่มี winglet นะครับผม engine ก็ประมาณนี้ HS-DBC นะครับผม แล้วก็ดูข้างหลังมันก็ประมาณนี้ครับผม นี่ยังแบบแวววาววิบวับวิบวับอยู่เลย <laughs> ดูดิ แล้วก็หางก็เป็นสีขาวๆนะครับผม สวยมากๆ ด้านนี้ก็เป็นประมาณนี้ครับผม สวยมากครับ ต่อไปด้านนี้เป็นด้านภาษาไทยนะครับ ก็ทุกคนน่าจะรู้กันดีสำหรับคนนักสะสมนกแอร์นะครับผม ชื่อว่านกอมยิ้มนะครับผม ชื่อว่านกอมยิ้มครับ เป็นนามพระนามชื่อของมันนะครับผม ชื่อว่านกอมยิ้มนะครับ ทำไมเวลาผมจะซูม จะโฟกัสอะไรมัน โอเค ประมาณนี้ครับผม ชื่อว่านกอมยิ้มนะ มันชื่อว่านกอมยิ้ม ก็หน้าตาก็สวยๆนะครับผม ด้านนี้ก็ไม่ได้ต่างอะไรจากที่แล้วเลย เพียงแต่ว่ามันจะมีส่วนบางส่วนที่เปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับผม ก็ด้านนี้เป็นประมาณนี้เนาะ HS-DBC ผมเพิ่งได้มา คือผมนึกว่ามันจะหาซื้อไม่ได้ แต่มันก็ยังมีให้หาซื้อได้อยู่นะเนี่ย ผมก็อยู่งงว่าทำไมมันมีวะ แต่ไม่เป็นไร ได้มาครอบครองแล้วก็ถือว่าดีไปนะครับผม นี่ด้านนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวยมาก สวยมากๆ เรามาดูส่วนข้างบนกันครับ รุ่นเก่า รุ่นนกแอร์รุ่นที่แล้วมันจะไม่มีเสาอากาศนะ แต่มันก็ไม่เป็นไร ไม่ซีเรียสเท่าไหร่ ไม่ได้ปีกหักอะไรก็ดีไปนะครับผม เป็นลายที่น่ารักมากครับ very cute cute มากๆ ต่อไปเป็นนี่ครับ เป็นด้านบนของมัน นี่ ระวังหล่นนะเฮ้ยระวังหล่นโอเคเป็นด้านบนของมันแล้ว นี่น่ารักมากครับผม โอเคตั้งเป็นเหมือนเดิม ต่อไปคือด้านล่างของมันครับ ด้านล่างของมันก็สวยใช้ได้ ใช้ย่อยเลยครับผม มันมัวจังวะโฟกัสทำไมโฟกัสมันคือมัวมัว โอเคไม่มัวแล้วข้างบนข้างล่างเหมือนกันครับ โอเค ก็ ติดตามต่อ EP ต่อไปครับผม แล้วก็ผมจะเอา โมเดล นกแอร์อันเก่ามาให้ดูครับผม สวยไหมอ่ะดูสิ สวยมากครับผม นี่ เป็นลายที่ค่อนข้างสวยผมใช้กล้องมือถือถ่ายครับ อ่ะไม่เป็นไร มาใส่ที่เดิมก่อนโอเค นี่ เป็นลายที่ค่อนข้างใช้ได้ ผมจะเอาลำที่ผมมีแล้วผมมาเปรียบเทียบกันว่ามันจะสวยที่ไหนมันจะน่ารักแค่ไหน ดูกันเลยอันนี้คือนกบุษราคำผมเคยรีวิวแล้วถ้าใครยังไม่เคยดูก็ไปดูได้นะครับในช่อง F6 POON อันนี้นกปุดน้ำเพชรครับ DBT HH DBT อันนี้นกภูผาที่หางมันกุดลงไปอ่ะเคยดูไหมถ้าไม่เคยดูไปดูได้นะครับผม แค่ด้านเดียว นี่สวยมากครับผม ทั้งหมดนี้มูลค่าลำนี้ 2,000 บาทผมซื้อ 2,000 บาท รวมส่ง EMS 60 บาทนะครับผม ไอ้พวกเนี้ย 1,500 1,500 1,500 ก็ไม่ค่อยแพงเท่าลำนี้เท่าไหร่ ก็ ประมาณนี้สำหรับการรีวิวโมเดลเครื่องบินนกแอร์วันนี้เนาะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยก็อย่าลืมแชร์ไปสู่โลกโซเชียลสาธารณะ Facebook Instagram Twitter เน็ต TikTok อะไรก็เรื่องของคุณสบายใจจำสบายใจเลยนะครับผมก็สำหรับวันนี้คงมีแค่นี้แหละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ